การนำเสนอผลนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ สิบ ด้านการศึกษา เป็นแนวทางในการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนบ้านโซกเปือย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต สอง บริหารงานโดยผู้อำนวยการวีรชัยน้อยเขียว เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ใช้รูปแบบการสอนที่หลากหลาย ฝึกให้นักเรียนได้คิด ได้ลงมือทำ โรงเรียนบ้านโซกเปือย ได้น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ สิบเป็นแนวทางในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน ด้านหนึ่งนักเรียน หนึ่งอาชีพ ด้วยนวัตกรรม การส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพ โดยใช้นวัตกรรมบันได ห้า ขั้น คิว เอส ซี ซี เอส ตามแนวทาง King Model โดยเป็นแนวคิดในการพัฒนาความรู้แบบบูรณาการ เน้นการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ เพื่อให้นักเรียนเกิดความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับงานอาชีพพัฒนาผู้เรียนสู่การสร้างงาน สร้างอาชีพ ให้แก่นักเรียนในอนาคต ซึ่งมีแนวทางดังนี้ K Knowledge ขั้นความรู้ ศึกษาเป้าหมายของการจัดการศึกษาของสถานศึกษา หลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร ศึกษาพระบรมราโชบายด้านการศึกษา เพื่อสร้างหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ I Innovation การสร้างนวัตกรรม โดยใช้นวัตกรรมบันได ห้า ขั้นดังนี้ บันไดขั้นที่ หนึ่ง การตั้งคำถามหรือสมมุติฐาน Learning to Question Q ซึ่งในกระบวนการนี้นักเรียนฝึกการคิดวิเคราะห์ในการตั้งคำถามโดยใช้เทคนิค ห้า ดับเบิลยู วัน เอช มาเป็นพื้นฐานในการกำหนดปัญหาหรือความสนใจขั้นพื้นฐาน บันไดขั้นที่สอง การสืบค้นความรู้และสารสนเทศ โดยทางโรงเรียนบ้านโซกเปื่อย ได้ประชุมวางแผนคณะครู บุคลากรทางการศึกษา ชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่น ค้นหาความรู้เพื่อจัดทำหลักสูตรระยะสั้น ควบคู่กับหลักสูตรท้องถิ่น บันไดขั้นที่ สาม การสร้างองค์ความรู้ จัดทำหลักสูตรระยะสั้น ควบคู่กับหลักสูตรท้องถิ่น ตามความต้องการของผู้เรียน เพื่อการประกอบอาชีพในอนาคต บันไดขั้นที่ สี่ การจัดกิจกรรม Open House เปิดบ้านวิชาการ ตลาดนัดอาชีพโรงเรียนบ้านโซกเปือย โซกเปือยมาร์เก็ต เพื่อส่งเสริมนักเรียนในการฝึกเป็นนักธุรกิจ ฝึกการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เรียนรู้การแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการขายสินค้า ทำให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในการทำธุรกิจของตนเอง พร้อมต่อยอดอาชีพของนักเรียนเองในอนาคต บันไดขั้นที่ ห้า การแนะแนวอาชีพให้แก่นักเรียน เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้เรียนตัดสินใจเลือกประกอบอาชีพอย่างละเอียด N Network การสร้างเครือข่ายชุมชน ผู้ปกครอง การประชาสัมพันธ์ โดยเปิดโอกาสให้ชุมชนและท้องถิ่น เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน G Good Practice แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ โดยใช้วิธีปฏิบัติในกระบวนการสร้างงาน สร้างอาชีพ ซึ่งมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการทำให้องค์กรไปสู่เป้าหมายที่กำหนดไว้ ด้วยผลลัพธ์ในการดำเนินการที่เป็นเลิศ สร้างความยั่งยืนให้กับโรงเรียน ผลจากการดำเนินงานพบว่านักเรียนนำความรู้ ทักษะการทำงาน ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน สร้างผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่าย สร้างรายได้ให้กับตนเอง สอดคล้องกับมาตรฐานในเรื่องนักเรียน มีทักษะในการทำงาน มีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต โรงเรียนบ้านโซกเปือย ขอน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ สิบ เพื่อการขับเคลื่อนการศึกษาของผู้เรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ เป็นกำลังในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป